รางวัลวันนี้หน่อยค่ะ
อ่ะเริ่มที่พี่โอก่อนกันละกันค่ะ
ครับ
นักแสดงชายแห่งปีค่ะเป็นยังไงบ้างคะพี่โอ
ครับผมก็รู้สึกตื่นเต้นครับแล้วก็ดีใจขอบคุณทาง Nine Entertain ด้วยครับที่มอบรางวัลนี้ให้โอนะครับก็เป็นรางวัลที่ เพราะว่ามันเป็นของทีมงานทุกๆคนของเรื่องคือเธอครับเพราะว่าเป็นทีมเวิร์กแล้วก็กว่าเราจะมาถึง ถ่ายจนจบเนี่ยครับมันก็ทุกๆคนช่วยเหลือกันอะไรเงี้ยครับก็ดีใจมากๆครับวันนี้ก็ขอบคุณคณะกรรมการทุกๆคนเลยครับ
นี่ไม่ใช่ครั้งแรกของพี่โอที่รับรางวัลเหมือนกัน
แต่ครั้งที่แล้วมันก็นานแล้วนะ
อ่า
ครับผม
<laughs> เป็นยังไงบ้างคะรางกับคำว่านักแสดงชายแห่งปีมันเติมเต็มในฐานะนักแสดงยังไงบ้าง
โอ้โหมันเป็นกำลังใจมากๆครับสำหรับเราเพราะว่า เราทำงานเราก็เต็มที่ครับแล้วก็เราก็ดีใจที่ทุกๆคนเห็นแล้วก็คนดูได้เห็นแล้วก็ชื่นชอบกับสิ่งที่เราทำไป
กับรายชื่อผู้ที่เข้าชิงเยอะมากๆแล้วก็มากฝีมือทุกคนเหมือนกันตอนนั้นแอบกดดันไหมคะ
ใช่ครับ ก็กดดันครับก็จริงๆก็ผมว่ามัน ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับทุกๆคนนะครับเพราะว่าแค่เข้าชิงผมว่ามันก็สุดๆแล้วครับวันนี้โอก็ต้องขอบคุณด้วยครับที่มอบรางวัลนี้ให้โอครับ
บางคนอาจจะมองว่าพี่โอเล่นแบบว่าแต่น่ารักน่ารักแล้วแบบใสๆอะไรอย่างนี้แต่ว่าอันนี้ก็คือการันตีว่าฝีมือพี่โอไม่ได้ธรรมดาอย่างที่ทุกคนคิดเหมือนกัน
ก็ผมว่าต้องขอบคุณผู้จัดด้วยครับพี่แอนแล้วก็พี่แอลผู้กำกับด้วยครับที่เคี่ยวเข็นผมนะครับให้ผมได้ลองเปลี่ยน character ได้ลองเล่นอะไรใหม่ๆ
อืมค่ะน้องคะฟรีนเบคกี้ ขวัญใจมหาชน
โอ
โหเซ้อร์ไพรส์สุดๆค่ะ
เซอร์ไพรส์มากค่ะคือไม่คิดเลยว่าแบบจะเป็นคู่เราเพราะว่าพี่ๆทุกคนที่อยู่ในเฟรมร่วมกันก็คือหนูก็
ใช่ ค่ะ เก่ง มากๆค่ะ
พี่ได้แน่นอนพี่ได้แน่นอนพี่ได้แน่นอนเธอได้แน่นอน
แล้วตอนได้ยินฟรีนเบกกี้ก็คือพี่ฟรีนฮะ
จริงปะเนี่ยแบบหนูแบบ ฮะเราเหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเซอ่ร์ไพรส์มันตื่นเต้นมากๆค่ะ
ใช ใช่ก็ขอบคุณ 9entertain นะคะแล้วก็แฟนๆทุกคนเลยนะคะที่สนับสนุนค่ะ
ใช่ ใช่ค่ะ แล้วก็ขอบคุณคณะกรรมการด้วย
ใช่
ค่ะด้วยความที่รางวัลนี้เป็นรางวัลเดียวที่ผู้ชมมีสิทธิ์ในการตัดสิน
ค่ะ
รู้สึกยังไงกับตรงนี้บ้างครับ
โอ้หนูต้องขอบคุณแฟนๆเนาะที่แบบรักแล้วก็
ใช่ค่ะ
support พวกเราตลอดเลยแบบหนูเห็นถึงความตั้งใจแล้วก็ทุ่มเทของแฟนๆทุกคนเลย
ใช่คือเห็นถึงแบบทุกคนที่โหวตเข้ามาหรือทุกคนที่มาหาวันนี้หรือบินมาหาวันนี้ก็คือแบบรับรู้ถึงความรักที่มีให้เราเลยค่ะ
ทุกคนช่วยกัน ใช่
คำว่าเป็นคนของประชาชนของมหาชนอย่างเงี้ยค่ะมันยิ่งใหญ่สำหรับฟรีนแล้วก็เบกกี้ยังไงบ้างคะ
โอ้หนูว่ายิ่งใหญ่มากค่ะคือตอนแรกหนูคิดว่าตัวเองเป็นแค่ผู้หญิงตัวเล็กๆคนนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะในวงการด้วยแล้วก็ ในสังคมด้วยไม่เคยคิดไม่เคยฝันว่าชีวิตจะได้มายืนอยู่จุดนี้แล้วก็ได้รับรางวัลที่มีเกียรติมากๆขนาดนี้
อืมวันนี้แฟนๆมาเชียร์กันเยอะมากด้วยเหมือนกันเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ ดีใจ
ดีใจ
รู้สึกโชคดี่เนาะรู้สึกโชคดีที่มีพวกเขาอยู่ในชีวิตณตอนนี้เลยค่ะ
ใช ใช่เราก็จะอยู่ข้างเขาค่ะ
อืมค่ะ
โอเคนะโอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ